อาจารย์โอกาสที่กัญชานี่จะกลับไปเป็นยาเสพติดมันมีอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับอันนี้ตัดไปเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้จะควบคุมเรื่องการใช้
ค่ะ
ในแบบสันทนาการแบบไหนให้มันสอดคล้องเหมาะสมเพราะในทางการแพทย์กับในทางการทำอาหารเนี่ยเข้าใจว่า
อืม
หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องความงามอะไรพวกนี้นะ ผมว่ามันเป็นที่ตกลงกันแล้วว่ามันไปได้
ค่ะ
นะแล้วมันก็ไปถึงขั้นว่าอนุญาตให้คนปลูกเป็นวิสาหกิจชุมชน ทำนู่นทำนี่มันไปไกลเกินแล้วมันไม่ แล้วก็มันก็เป็นข้อถกเถียงกันว่าในแง่ของยาเสพติดมันเสพแบบไหนยังไงมากน้อยแค่ไหนผมว่ากระบวนการที่เขาจะออกกฎหมายพระราชบัญญัติกัญชาเนี่ยน่าจะเป็นการมาดูในส่วนนี้
อืม ค่ะ
นะคงไม่กลับไปแบบว่าเป็นยาเสพติดแล้วก็จับกันเหมือนสมัยก่อนที่จับเวลาขนมาจากลาวที่เป็นกัญชาแห้งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มีการจับพวกนี้แล้วเพราะมันไม่ใช่ยาเสพติดแล้วนี่
แต่คนก็ แล้วจะทนกระแสของสังคมที่ตีกลับได้อะค่ะอาจารย์
ตีกลับมันไม่ได้ตีกลับในเรื่องที่เขาอนุญาตนี่มันตีกลับในเรื่องสันืทนาการ
อ ม ค่ะ
เรื่องแบบเฮ้ยทำให้คนมันไป โอ้คุณไปนี่สิ
ไปไหนอะคะ
ถนนข้าวสาร
เยอะแยะใช่ไหมคะเต็มไปหมดเลย
คุณไปซื้อเหมือนกับ
ไม่ต้องบอกเขา <chuckles>